เดิมคือเป็นเป็นเอ่อ HIV นะคะอ่ะติดเชื้อแล้วก็ CD4 ต่ำมาก
อ่า
ต่ำจนกระทั่งเอ่อคุณหมอบอกแล้วว่าไม่รอดแน่นอน คนไข้คือนอนติดเตียงแล้ว แล้วเชื้อมันขึ้นสมองไปแล้วอะค่ะ
อื ม
อ่ะแล้วตัวคนที่เขาซื้อไปให้ทานเนี่ยคือเป็นเขาเรียกพี่สะใภ้ก็คือสามีเขาเนี่ย เอ่อก็ติดเชื้อด้วยแหละ ยังไม่แสดงอาการอ่ะเขาก็เลยให้ตัวพี่สาวเขาเนี่ยช่วยซื้อให้ภรรยาเขาทาน
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ซื้อทานให้ทานเนี่ยวันละสองซองนะคะ กินมาต่อเนื่องประมาณห้าเดือน อ่ะเขามาบอกใหม่ว่าภรรยาเขาอ่ะลุกจากเตียงได้แล้วนะ ลุกจากเตียงไม่พอลุกจากเตียงไปรำวงได้ เข้างานสังสรรค์กับคนในหมู่บ้านได้ ซึ่งคนในหมู่บ้านตกใจมาก
อ่า
อ่าล่าสุดเขาก็คือหายไปเนื่องจากว่าภรรยาดีขึ้นใช่ไหมคะ ก็หายไปแต่ว่ายังเหมือนเอ่อรับข่าวสารอะไรจากที่เราแบบเอ่อบอกเล่าทุกๆวันให้เขาฟังเนาะ
อ๋อ
แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนอ่ะตัวสามีเขาก็มาทักค่ะมาทักใหม่ เขาบอกว่าเขาจะสั่ง เอ่ออูมิเพิ่ม
อ๋อ
เออก็เลยบอกว่าอ้าวหายไปตั้งนานเป็นยังไงบ้างคะเขาก็บอกว่าผมอะ
อ๋อ
เริ่มคันแล้วตอนเนี้ยเพราะ CD4 ผมตก
อ๋อ
คือตัวสามีอ่ะเพิ่งมามีอาการเออเขาก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยผมอ่ะแข็งแรงสู้ภรรยาตัวเองไม่ได้
อืม อ๋อ
อ่าเขาก็บอกว่าเออผมจะสั่งต่อเนื่องนะ เพราะว่าเหมือนสุขภาพผมอ่ะไม่ดีเท่าภรรยาแล้ว ผมแบบอยากจะดูแลเขาต่อ
อื
เออตัวผมเองก็ต้องแข็งแรงอะไรเงี้ย
ม
ก็คืออยากจะฝากอะนะคะว่า คือถึงแม้แบบเขาจะสุขภาพดีเนี่ย แต่ถ้าเราคอยส่งข่าวสารอะไรให้เขาต่อเนื่องเนี่ย เหมือนเขาก็ยังนึกถึงเราอะค่ะ วันที่วันหนึ่งที่เขาแบบมีคนในบ้านหรือตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ
อืม มีปัญหา
เราคือช้อยแรกที่เขาจะนึกถึง
อื
นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ม โอเค
ค่ะ